GaoGame เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยาก เรามีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำบริการดีเติมง่าย แถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอน ต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้น เราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง TheHuntSHOP เงื่อนไขพิเศษ แค่บอกมาจาก GaoGame รับส่วนลดทุกรายการกราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไขไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame กลับมาพบกับเกม Slam Dunk Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานเหลือเกินเนื่องจากไปจัดการแข่งขัน TheHuntSHOP ใช่ไหมครับ Summer 2021 นะครับผมแล้วก็จบลงไปแล้วเราได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยากรู้ว่าเป็นใครไปติดตามย้อนหลังได้นะครับผมวันนี้นะครับผมทางเซิร์ฟได้ทำการอัปเดตตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูได้เลยว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาครับผมอย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวนี้เลยครับผมนั่นคือครับผมศักยภาพนะครับผมซีซั่น3มาแล้วนะครับผมโอ้โหใครแบบมีคนดวงสวยเยอะมากเพราะว่ากดแบบกดเอาอันที่100อ่ะโอ้โหไปหลายคนมากแต่เพิ่งมาเข้าวันนี้ ก็ต้องเก็บใหม่กันไปโอเคไม่ว่ากันถือว่าเป็นการอัพรูนไปในตัวครับผมและที่สำคัญครับผมไปดูกันเลยว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกครับผมไป let's go นี่เลยครับผมนอกจากจะมีศักยภาพนะครับผมซีซั่น3เข้ามาแล้วยังมีตัวละครตัวใหม่ที่เข้ามาครับผมนั่นคือเบอร์15ของไคนันนะครับผมนั่นก็คือมิยามาสึโยชิโนริของเราด้วยเองถือว่าเป็นตัวครับผมอาวุธลับนะครับผมใน มังงะหรือว่าในแอนิเมชันนะครับผมไปหาดูได้นะเบอร์15ตัวนี้นะเล่นตำแหน่งนะครับผม shooting guard ครับผมคล้ายๆกับจินเลยนะครับผมเอาไปดู status คร่าวๆของมิยามาสึนะครับผม status คร่าวๆนะครับผมที่เด่นๆก็จะมีเรื่อง3แต้มนะครับผมที่สตาร์ทไปถึง105เลยทีเดียวแล้วก็มีเรื่องชูตกลางนะที่เด่นๆมีแค่นี้นะครับผมมาดูตรง status ด้านอื่นที่เด่นๆก็จะมีเรื่องนะครับผมการรบกวนนี่ครับผมหุยไปถึง92เลยทีเดียวนะครับผมมันรบกวนยังไงนะครับผมไปติดตามนะครับผมคลิปที่ผมเคยรีวิวมิยามาสึไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมโอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมว่าตัวนี้น่าจะเข้าพรุ่งนี้นะครับผมไม่รู้ว่าสุ่มแบบไหนนั่นเองก่อนที่เราจะไปสุ่มเอากันพรุ่งนี้นะไม่รู้ว่าได้ไม่ได้ไม่รู้นะผมจะพาไปดูสเต็ปเทพๆของมิยามาสึครับผมว่ามันเทพเหมาะสมที่เราจะต้องการตัวมันไหมครับผมแต่เซิร์ฟนอกถือว่าเป็น main ตัวหลักในการแข่งขันเลยนะมิยามาสึเดี๋ยวเราไปดูได้เลยว่ามันจะเก่งครับผมหรือมันจะโหดยังไงครับผมทำไมถึงมีคนเลือกใช้ในการแข่งขันของเซิร์ฟนอกมากมายเหลือเกินครับผมไปดูการแข่งขันใน rank มันๆได้เลยก่อนจะไปดูการแข่งขันไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่นะครับไป Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ซะ โอเคเข้ามาดูการแข่งขันได้เลยครับผมทีมของมิยามาสึจะมีลูกว่าลังสองแล้วก็อาคางิครับผมฝั่งตรงข้ามจะมีจุนมีจินแล้วก็คิโยตะครับผมจังหวะนี้จุนได้บอลส่งให้จินครับผมแล้วก็มาที่คิโยตะคิโยตะคืนให้จินอีกรอบหนึ่งคืนให้คิโยตะทำไมครับด้ำมองหรือเปล่าส่งคืนกันไปกันมา แล้วก็มาที่ คิโยตะ dunk เข้าไปอย่างสวยงามจังหวะนี้ครับผมฝั่งมิยามาสึจะได้บุกต่อจังหวะนี้มิยามาสึเข้าไปเข้าไป แล้วก็ถอยหลังชูต3แต้มนะครับผมเรียบร้อยโอ้โห หลอกว่าจะเข้าข้างในแต่กระโดดถอยหลังชู3แต้มเลยครับผม สวยงามเหมือนกันครับผมจุนส่งให้คิโยตะคิโยตะทำไงดำนมองชู2แต้มระยะกลางเลยเรียบร้อยไม่มาประกบครับผมเรียกเขาว่าของเราครับผมฝั่งมิยามาสึได้บุกต่อครับผมส่งให้มิยามาสึทำไงกระโดดถอยหลังอีกแล้วผมแล้วก็ส่งให้ลูกว่าทำไงครับผมดำนองลูกว่าแหวกเข้าไปส่งให้อาคางิคือมาที่มิยามาสึกระโดดถอยหลังลงไหมไม่ลงครับผมโอ้โหอุตส่าห์ทำให้จินล้มแล้วนะ ดูกันต่อแล้วก็ สวยงามครับผมลุกเขาว่าครับผมแหวกเข้าไปเลยอัพอย่างสวยงามครับผมตามมาแล้วครับผมมาฝั่งตรงข้ามครับผมตามมา5-4นำอีกแล้วนะครับผมจินทำไงสเต็ปด้านซ้ายชุดเลยครับผมโอ้โห ปล่อยให้โล่งก็ลงสิครับผมนำอีกแล้วครับผม6-5แล้วผมมียาสึส่งให้ลูกว่าเข้าไปข้างในโล่งๆเลยครับผมโอ้โหก็ท่า dunk ของคิโยตะเฉยเลยครับผมโอ้โหพลิกมานำอีกรอบ7-6นะครับผมคิโยตะเอาไง dunk ไปเลยก๊อปเลยก๊อปเลยนะครับผมพลิกนำอีกแล้ว8-7ครับผมครั้งนี้ส่งให้มิยามาสึทำไงมิยามาสึถอยหลังแล้วก็เปิด ulti เลยครับผมโอ้โห สวยงามจริงๆจังหวะนี้เท่ากับว่ากระโดดถอยหลัง2รอบครับผม ถอยหลังแล้วก็ถอยหลัง ulti อีกรอบนะครับผมแล้วก็โดนบล็อกไปครับจินครับผมมิยามาสึวิ่งไปเอาบอลวางให้อาคางิอาคางิทำไงครับผมลองหนึ่งครั้งส่งให้มิยามาสึกระโดดถอยหลังแล้วก็ชูดเลยครับผมเรียบร้อยโอ้โห ห่างละ 13-8 แม่นโคตรๆเลยครับผมมาดูกันต่อครับผมคิโยตะเข้าไปข้างในทำไง ส่งให้จุนหลอกส่งให้จินจินทำไงครับผมจินส่งให้ จุนเข้าข้างในอีกรอบก็ส่งให้คิโยตะคิโยตะถือบอลส่งให้จินคืนมาครับผมแล้วก็สเต็ปไปชุดเรียบร้อยโอ้โหก็ถือว่าเป็นตัวที่แม่นมากเลยนะจินท่าโล่งๆนะครับผมมาดูกันต่อลูกว่าส่งให้มิยามาสึมิยามาสึทำไงครับผมเข้าไปแล้วก็ถอยหลังออกแล้วก็สเต็ปอีกรอบพาไม่ตายเลยครับผม ulti รอบที่2ครับผมโอ้โห ถือว่าเป็นการ เว้นระยะถึง2ก้าวกระโดดเลยครับผมเรียบร้อยจังหวะนี้เคียตะดังเข้าไปครับผมโอ้ย step ถอยหลังแล้วก็ใช้ ulti ครับผมปกติ ulti ของมิยามาสึเนี่ย นะครับผมจะกระโดดถอยหลังอยู่แล้วเท่ากับใช้การกระโดดถึง2รอบจังหวะเมื่อกี้เรียกว่า dunk ไม่ลงครับผมแล้วก็จินชูดลงอีกแล้ว16เท่าเฉยครับผมโอ้โหมันจริงๆบุกต่อครับผมมิยามาสึคืนมาที่มิยามาสึอีกรอบหนึ่งมิยามาสึทำไงผมเลี้ยงไปกระโดดไม่ชูดหลอกให้ลูกเขาว่า step ไปด้านข้างหลอกให้มิยามาสึกระโดดถอยหลังแล้วก็หลอกหนึ่งครั้งแล้วก็ส่งให้ลูกเขาว่าครับผมลูกว่าเข้าไปแล้วก็ layup จะหมดจะคอกแล้วครับผมเอาไงมิยามาสึกระโดดถอยหลังชูดเลยครับผมโดนรบกวนครับผมไม่ลงอาคางิ rebound ได้ครับผมส่งให้มิยามาสึอีกรอบถอยหลังแล้วก็ขว้างให้ เกือบหลุดมือครับลูกว่าของเราครับผมลูกว่าก็ step ถอยหลังเอาไงชูดเลยครับผมเรียบร้อยไหมไม่ลงครับผมโดนจินรบกวนอาฮิยัง rebound ได้โอ้โห ส่งคืนที่อาคางิอีกรอบหนึ่งให้มิยามาสึอีกรอบมิยามาสึกระโดดชูดเลยครับผมอีกรอบหนึ่งไม่ลงครับผมโอ้โห rebound เก่งงี้ถึงได้กล้าชูดครับผมเอาไงหลอกให้ลูกว่า step ไปด้านขวาแล้วก็ layup เลยครับผมโอ้โหกว่าจะได้แต้มนะครับผมเป็น 18-16 แล้วครับผม ดูกันต่อครับผมจูนนิ่งไปโอ้โหโดนอาคางิปัดบอลครับผมแต่คิโยตะยังไปเอาบอลได้ส่งให้ เรียบร้อยไหมครับไม่ลงครับจินโล่งๆครับผมลูกว่า rebound ได้ส่งให้มิยามาสึ step โอ้โห สุดจริงๆจังหวะนี้ครับผมกระโดดถอยหลังครับผมหลอกให้จินนะครับผมกระโดดบล็อกแต่ไม่ยิงนะครับผมแล้วก็ใช้ ulti อีกรอบนึง จินใช้ ulti บ้างครับผมถือว่าเป็นตัวที่พีคพอสมควรเลยนะมิยามาสึครับผม ใช้ท่าปกติรวมกับ ulti ได้แบบสุดๆจริงๆครับผมมาดูโอ้โหแล้วก็ลูกเขาว่าครับผมก๊อปปี้ ulti ของจินครับผม สุดจริงๆเท่ากับยิง3แต้มได้อีกนะช่วยทีมได้เยอะเลยครับลูกว่าลัง2โอ้โหเข้าไทยนี่ จัดแน่นอนครับผมแล้วก็จินยิง3แต้มลงไปอีกรอบครับผมตามมาแล้ว22-24ครับผมดูจังหวะนี้ ส่งมาที่ลูกว่าแล้วก็ layup สูงเข้าไปครับผมนำอีกแล้ว 26-22 นะครับผมฝั่งตรงข้ามจะได้บุกคืนครับผมเหลือเวลาอีก1นาทีส่งให้จินอีกแล้วจินชูดโอ้โหเรียบร้อยครับผม ทำให้มีอสึขาหักแล้วก็ step ไปตรงวงพอดีเพิ่มความแม่นไปอีกครับผมเอาไงกันต่อมิยามาสึทำไงครับมิยามาสึถอยหลังชูดเลยครับผมเรียบร้อยสิครับโล่งๆอย่างนี้29-25เลยครับผม ดูกันต่อครับผมมิยามาสึตามจินอยู่มิยามาสึหลอกนี่ครับผมโดนรบกวนครับผม ถ้าคล้ายๆกับของน้องดำเลยนะครับผมการรบกวนอ่ะ ดูกันต่อลูกเขาว่า แหวกแหวกแหวกดูแล้วถอยหลังแล้วก็ ulti เลยครับผมโอ้โห step นี้เหลือกินจริงๆกระโดดถอยหลังหลอกหนึ่งจังหวะก่อนแล้วก็ step ใช้ ulti เลยครับผมดูกันต่อนี่ครับผมรบกวนแต่ก็ยังลงครับผมถ้าเหมือนของชิโอซากิเลยครับผม ดูกันต่อครับผม แล้วก็ ulti เลยครับผม เวลารบกวนได้นะครับผมตัวของมิยามาสึเนี่ยจะเป็นรูปดาววิบวับวับนะครับผมเหมือนว่ารบกวนเรียบร้อยแล้วอะไรป่านนั้นครับผมดูครับขึ้นมาแวบๆนะเป็นรูปดาวนะไม่ลงครับผมโอ้โหถือว่าเป็นตัวครบเครื่องเลยนะแล้วก็หลอกหนึ่งครั้งส่งให้ลูกว่าทำไงครับผมแหวกแล้วก็หลอกให้มิยามาสึกระโดดถอยหลังแล้วก็ชูดอีกรอบหนึ่งครับผมลงไหมลงไหมลงไหมลงอยู่ครับผมโอ้โหห่างแล้ว37 28ไปแล้วครับผม ดูกันต่อครับผมเอางี้กันต่อจิน สเต็ปโดนรบกวนหนักครับผมไม่ลงครับผมอย่างนี้เก็บบอลได้ส่งให้มิยาสึด้านนอกแล้วก็ถอยหลัง step เดิมนะครับผมโอ้โห ถอยหลังกระโดดถอยหลังปุ๊บแล้วก็ ulti ถอยหลังอีกรอบหนึ่งครับผมโอ้โหห่างกันเลย40 28ครับผม step นี้นี่ครับผมรบกวนแล้วครับผมไม่ลงนะครับผมโอ้ยถือว่าคล้ายชิโอซากิเลยครับผมดูกันต่อ ลูกนี้เอาจนได้ครับผมดูกันต่อกันเลยอีก6วินาทีครับผมทำไงโอ้โหก๊อปปี้ ulti จินแล้วก็ยิงเลยครับผมลูกเขาว่า สุดจริงๆครับผมเหลืออีก2วิคงไม่มีปัญหานะครับผมเรียบร้อยครับผมโอเคเราไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมไป let's go โอเคครับมาสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับกับตัวละครที่จะเข้าไทยเป็นตัวต่อไปนั่นคือมิยามาสึของเรานั่นเองครับผมหลังจากที่ดูการแข่งขันเป็นแล้วโอ้โหถือว่าโหดในระดับหนึ่งเลยครับผมถือว่าเป็นตัวที่ผสมผสาน skill ของหลายๆตัวเข้าด้วยกันเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น skill รบกวนใช่ไหมเหมือนของชิโอซากิเลยครับที่ยกมือรบกวนการชูตของคู่ต่อสู้ครับผมแล้วยังมีนะครับผม skill หลอกส่งเหมือนของจินด้วยครับผมแต่ของมิยามาสึเนี่ยโอ้ยแบบหลอกส่งแบบกระดอนพื้นนะเท่มากๆเลยครับผมแล้วก็มี step การขยับไปด้านซ้ายด้านขวานะครับผมเหมือนของจินเลยครับผมแล้วเร็วมากด้วยครับผมแล้วก็มี step ถอยหลังด้วยครับผมที่ผมชอบใจมากที่สุดก็คือ step ถอยหลังชูตนั่นเองครับผมแล้วมา combo ต่อกับท่า ulti ของเขานะครับหรือว่าโหดจริงๆหลังจากที่ดูการแข่งขันเมื่อกี้แล้วนะกระโดดถอยหลังแล้วก็กระโดด ulti อีกรอบเท่ากับกระโดดไปถึง2รอบเว้นระยะห่างของศัตรูที่จะเข้าประกบมา ได้สุดจริงๆนะครับผมถึงจะเป็น ลองเรื่องการชูตแม่นนะครับผมลองจากจินจากมิจี้นะแต่ผมยกให้เป็นตัวที่ผิวอันดับหนึ่งเลยครับผมเหนือกว่าจินเหนือกว่ามิจี้แน่นอนหลังจากที่ดูนะโอ้โห step ไปด้านซ้าย step ไปด้านขวาถอยหลังอีกแล้วก็หลอกชูตอีกโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผม แม่นจริงๆสุดจริงๆไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเข้ามาสุ่มเป็นแบบไหนตอนแรกผมก็เฉยๆนะแต่มาดูรีวิวแล้วโอ้โหอยากได้เหมือนกันนะพรุ่งนี้มาลุ้นกันดูกันนะครับผมว่าจะเข้าไทยแล้วสุ่มแบบไหนนะครับผมโอเคท้ายนี้นะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปกับการนะครับผมรีวิวตัวละครที่จะเข้าไทยเป็นตัวต่อไปนั่นก็คือชิโอซากิไม่ใช่ครับผมมิยามาสึนั่นเองครับผม ล้อเล่นล้อเล่นนะครับผมโอเคท้ายนี้อย่าลืมชวนกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ